สวัสดีครับท่านผู้ชมก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับป่าบอลไม่ใช่นะครับแอดปอนะครับผมวันนี้มาแจกรถกันอีกแล้วนะครับรถบ่าวอาร์มนะครับแจกโดยป่าบอลทุกคนว่าไงอ่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยว อี พี หน้ามีรถป่าบอลมาด้วยนะจะบอกให้ใครที่รอรถป่าบอลอยู่กดติดตามเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวรถป่าบอลมาใน อี พี หน้านะครับส่วนคันนี้รถบ่าวอาร์มนะครับทำโดยเพื่อนผมนะครับแหลมการช่างนะครับผมนี่คือเนี้ยบนะครับผมเนี้ยบจะจัดเลยนะคันนี้ผมเสียเงินทำมานะครับทำมาให้คนดูเลยนะถ้าใครแบบอยากได้รถสวยๆเฟี้ยวๆแบบนี้ก็ donate สนับสนุนผมกันได้นะครับผมเออผมจะได้มีรถมีเงินไปทำรถสวยๆให้คนดูเล่นบ่อยๆงานเนี้ยบๆเออรถงานขายอ่ะแล้วเครื่องแบบสี่วาวาจีอะครับทุกคนอืมโอ้โห สุดขนาดนี้ไม่อยากได้กันจริงๆเหรอรออะไรอะครับกดไลค์ดิครับกดไลค์ไปเดี๋ยวเราพาไปวิ่งกันดูดีกว่าแล้วก็วันนี้ผมพาน้องๆผมมาด้วยนะสองคนน้องบัสแล้วก็น้องภูมินะครับเดี๋ยวเราจะไปหมอบตบเด็กแว้นใน IRONMANZING ไปดูว่าใครมันจะไหวกับป่าบอลเปล่าวะไป let's go โอ้โหทำไมเด็กแว้นมันมาเยอะจังวะเนี่ยน้องมาจากไหนกันวะเนี่ยโอ้โหช็อปปงช็อปเปอร์อะไรก็มาเฮ้ยนี่มันน้องหัวเขียวนี่ว่าที่มันตำนานแรงๆสองร้อยจีอยากลองอ่ะอยากเจอบ่าวอาร์มหน่อยไหมน้องออกมาหน่อยดิ หัวเขียวอ่ะที่บอกว่าแรงๆอ่ะจะไหวกับรถบ่าวอาร์มหรือเปล่าวะเออ ขับโดยป่าบอลเลยนะเว้ยน้องระดับป่าบอลขับเองอ่ะพวกเองจะไหวเลยมามามา พี่ขอแบบรันเดียวรู้เรื่องนะน้องแบบแดกให้มันรู้มือกันไปเลยโอเคป้าหัวเขียวมาพี่นับเลยละกันนะน้อง สามสอง หนึ่งไปครับ ออกตัวไปแล้วโอ้โหเนียนกิฟเลยครับเป่าอาร์มเนียนกิฟเลยโอ้แกงช็อปเปอร์แกงช็อปเปอร์ไหวกับเวฟหรอเวฟยุคนี้มันไม่ธรรมดานะครับพี่โอ้โห กินเลี้ยงแถวไปเลยว่ารถเป่าอาร์มไม่ธรรมดาหรอกก็อยู่หัวครับผมทำไมหรอ จะแจกหมู่หรือแจกเดี่ยวก็มาเหอะวินาทีเนี้ยใครก็ได้บ่าวอาร์มบอก น่าเบื่อครับพอดีว่ามันแรงเกินขนาดนะครับรถเป่าอาร์มอีกสักรอบไหมน้องเห็นมันคาใจอะหัวเขียวออกพี่อีกรอบดีกว่า มามาทางกลับเดี๋ยวจัดให้นี่มามาน้องเข้าที่มาเลยน้องเข้าที่มาเลยที่สังหารหมู่อะ ใครเขาก็รู้นะว่าบ่าวอาร์มมาราชาหลังถนนน้องแหม จะแดกบ่าวอาร์มมันยากหน่อยน้องหัวเขียวอุ๊ยเห็นข้างข้างหลังอะไรอ่ะแกไม่รอดแน่นั่นแหละนะโอ้โหวันเนี้ยแกไม่รอดแน่พี่จะบอกให้เจอบ่าวอาร์มมาเองพลาดแล้วสามสองหนึ่งไปดิครับน้องโอ้โห ออกตัวยกล้อไปเลยดิโอ้ยหัวเขียวมันแรงจังวะ โดนโดนบ่าวอาร์มแล้วดิวินาทีนี้ไม่มีใครแรงไปกว่าบ่าวอาร์มเลยน้องโอ้โหรู้มือนะครับผมลูกเจ็ดสิบไม่มีชักมันก็แบบนี้แหละระดับบ่าวอาร์มสี่วาล์วอะครับน้องหัวเอ็กเซเตอร์อะน้องเฮ้ยไม่ใช่หัวอาร์ตีฝาแรงอะน้องไหวหรือเปล่า ยกล้อใส่หน้าด้วยนี่นี่นี่โอเคคนดูเดี๋ยวเราไปตะลุยเพชรเกษมต่อเลยดีกว่าทางยาวๆมาดูกันว่าบ่าวอาร์มจะไหวหรือเปล่านะไป let's go โอ้โหน้องๆพวกเองมาทำอะไรกันเยอะเลยเนี่ยโอ้โหสงสัยอยากไปแดกป่าบอลแต่พี่บอกเลยนะพลาดน้องเพราะเพียงจะแดกป่าบอลมันยากเว้ยวันเนี้ยอะไรอ่ะน้องซาตินเจียโน่ของหวานเลยนี่ว่าเดี๋ยวพูดก็จะหาว่าขิงนับเลยดีกว่าว่าน้องชายเส้นทางเนี้ยห้ากิโลเดี๋ยวพี่ซัดให้ดูไม่มีติดไม่มีแตกมีแต่แดกน้องไป ต่อให้ด้วย ไม่ต่อให้ด้วย มาเหอะวินาทีเนี้ยใครแรงๆอ่ะมาเหอะโอ้โหหัวเขียวแรงมากหัวเขียวแรงมากหัวเขียวแรงมากโอ้โหเต็มไม่ไหวกับรถเป่าอาร์มรถเป่าเบารถเป่าอาร์มแรงจัดโอ้โห โอ้ยจีไม่ขึ้นว่ะจีไม่ขึ้นว่ะแต่ไม่เป็นไรสองร้อยจีนิ่มๆอยู่แล้วคันนี้ สองร้อยจีนิ่มๆอยู่แล้วรู้มืออยู่รถเบาอาร์มอะแรงอยู่แล้วครับระดับแหลมการช่างอะเออไม่มีพลาดนะครับผม โอ้ยเบื่อว่ะ ขับก็แรงอะ แรงเกินแบบนี้ผมขออนุญาตเอาไปเก็บดีกว่าเนาะเพราะว่ารถมันแรงจัดไง โอ้เอามาเล่นก็เหงา เหงาอีกแล้วรถแรงอะครับผม ไหวหรือเปล่าครับน้อง จัดให้ป่าบอลออกตัวนิ่งกีบ โหรู้มือจัดเลยว่ะน้องระดับป่าบอลอะมือขับเบอร์หนึ่งอะครับใครมันจะไหวครับผมไปเดี๋ยวต่ออีกรอบนึงดีกว่าคนดูเดี๋ยวรอบนี้เปิดจีละจะได้เห็นว่ารถวิ่งแรงแค่ไหนนะครับทุกคนไป รอบนี้ของหนักทั้งนั้นเลยเว้ยน้องซาตินหัวเขียวโอ้โห มาเสิร์ฟป่าบอลถึงสองคันเลยเหรอครับน้องแต่ไม่เป็นไรป่าบอลไม่กลัวเพราะว่าป่าบอลเอารถบ่าวอาร์มมาครับน้องเออมาเดี๋ยวพี่นับเลยดีกว่านะรอบนี้จะได้รู้มือแล้ว จี พี เอส ขึ้นแล้วด้วยนะตอนนี้ไปน้องออกตัวไม่มีอ่อนให้ยกล้อใส่หน้าด้วยโอ้โห หวานเจี๊ยบครับน้องชายออกตัวแดกเป็นทุ่งนี่แหละเขาเรียกว่าแรงจริงโอ้โหแดกขาดแน่ตรงนี้ขาดแน่อุ๊ยอุ๊ยหัวเขียวมันแรงเนี่ยโอ้ยอีกเยอะน้องนายกวิ่งแบบนี้อีกเยอะป่าบอลออกตัวเนียนกิฟ ป่าบอลออกตัวเนียนกิฟน้องชายไหวหรือเปล่า แหม ไหนครับวินาทีนี้ใครก็ตามผมไม่ทันนะผมเพราะว่ารถบ่าวอาร์มแรงจัดนะครับทุกคนโอ้โห ฝาสีวาวเห็นแล้วมันเล้าใจจริงๆเลยว่ะรอบเนี้ยโอ้ ขออนุญาตยกให้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าแรงเกินเล่นไปก็มีแต่เหงานะครับโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขอกราบลาทุกคนไปก่อนนะครับชอบรถเหมาอาร์มก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับส่วนใครรอรถป่าบอล อี พี หน้าเจอกันครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนผมผมครับ